ท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยนะคะว่ามีร้านค้าเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง plus เกือบ 1 ล้านราย
โอ้
อันนี้สะท้อนถึงผลตอบรับและความสำเร็จค่ะ ทางด้านนายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านก็เปิดเผยนะคะว่าโครงการคนละครึ่ง plus ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะคะเป็นนโยบายที่ถูกออกแบบมาเพื่อสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการให้เศรษฐกิจและคนไทยเกิดการปรับตัวอย่างยืดหยุ่นและสามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืนในระยะยาวนะคะมุ่งเน้นการเสริมสร้างทักษะที่จำเป็นให้กับประชาชนและผู้ประกอบการซึ่งก็ได้แก่ทักษะในการขายของและหารายได้ทักษะทางการเงินและทักษะทางดิจิทัลโดยเฉพาะการนำ AI มาใช้นะคะ ซึ่งตลอดการดำเนินโครงการคนละครึ่ง plus ประสบความสำเร็จสะท้อนจากการที่พ่อค้าแม่ค้าเกือบ1ล้านราย
อืม
ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการนะคะซึ่งท่านบอกว่าเป็นการตอบโจทย์สำคัญในการฟื้นฟูเศรษฐกิจในระยะสั้นและทำให้เกิดการเติบโตในระยะยาวด้วยสำหรับความคืบหน้าร้านค้าและการใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่ง plus นะคะอันนี้เป็นข้อมูลเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2568 ที่ผ่านมาตอน 5 ทุ่ม
ครับ
นะคะบอกว่ามีร้านค้าเข้าร่วมโครงการแล้วจำนวน 956,765 ร้านค้ายอดใช้จ่ายกว่า47,000 กว่าล้านบาทแล้วก็มีผู้ใช้สิทธิ์เต็มแล้วนะคะ
อืม
1,184,365 รายค่ะ
อื